น่ากิน น่ากินเลย น่ากิน น่ากิน อร่อย อร่อย หาจิโปมมาแล้ว สาวน้อยก็สิล้างทำความสะอาดเด้อพี่น้อง คั่วกินกับตำบักหุ่งจ้า
ใส่น้ำมา
ได้จักโตละบาดนี้ พอได้คั่วอยู่ดอกพี่น้อง เออ สองแรง สองคนได้อยู่ลองซาวนี่แหละจ้า นี่ล่ะ ได้พอซาวอยู่ดอก ซูมจักหน่อย มันอยู่เลิกโพด นี่ล่ะพี่น้อง จิโปมที่ขุดได้ เจ้าพี่น้องมาใส่จิโปม ใส่จิโปมออก เด็ดขาเด็ดปีกออก เอาขี้มันออกด้วยจ้า ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้อจิโปมพี่น้อง ยามนี้มันแซ่บนะ ตัวยามนี้จ้า 30 ตัว จิโปม 30 ตัวได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่ง เฮ้ย นี่ล่ะ เดี๋ยวไปคั่ว แล้วพี่น้องไปคั่วนำกันเด้อ หายากหาซ่า โอ้ ได้ยุบหนึ่ง ยุบหนึ่ง 30 ตัว แต่ว่าแกงใส่หน่อไม้ก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะ สาวน้อยก็บ่ได้แกงใส่ เอามาคั่วนี่ล่ะ คั่วกินกับตำบักหุ่งนะ ล้างทำความสะอาดแล้วแล้ว ย้านมันบ่สุก ต้มให้มันอันซะก่อน น้ำฟดแล้วก็เอาเกลือใส่ เดี๋ยวหานั่นน้ำก็บก เฮาก็คั่วแห้งๆ แล้วจ้า แซ่บ เอาไปป่นก็แซ่บแล้วจ้า บ่ต้องย้านว่าบ่สุกเด้อพี่น้อง สาวน้อยต้มโดนๆ ค่ะ จนน้ำมันบกมันแห้งพุ้นล่ะพี่น้อง คั่วแห้งๆ เบิ่งความร้อนติล่ะ แห้งแล้วพี่น้อง น้ำบกหมดแล้ว คั่วมันแห้งๆเด้อจ้า หอมหอม ชิมแหน่ พอดีแซ่บจ้า พี่น้องได้ถ้วยหนึ่งพอดีพี่น้อง ถ้วยน้อยเด้อจ้า บ่แม่นถ้วยใหญ่ เต็ม <laughs> 30 ตัวได้ส่ำนี้เลยพี่น้อง แซ่บๆกินกับตำบักหุ่งเด้อจ้า มาเด้อพี่น้อง มายั่วตำบักหุ่ง โอ้ย ตำบักหุ่งก็แซ่บ มีหัวหอยพร้อมเด้อพี่น้อง สาวน้อยปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะสิเอาหัวหอยลงไป หัวหอยก็สุกๆ ล้างทำความสะอาด กรอบ กล้ากินอยู่บ่ลูก เด้อพี่น้อง หัวหอยหัวใหญ่ๆ โอ้ย ถ้าภาพจริงๆนะ อร่อยอีหลีเด้ สีสันน่ากินมากเลยเด้ คือตำป่าเลยพี่น้อง มีจิโปมพร้อม ข้าวปุ้นก็มี มากินตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อจ้า ของมักของสาวน้อยพี่น้อง ใส่ถุงไว้ก่อน มันสิแสบอ่อน เด้อ เห็นบ่ นี่พี่น้อง โอ้ย น่ากิน น่ากินเลย น่ากิน น่ากิน อร่อย อร่อย
เห็นปุ๊บแสบคอเลย ไม่รู้เป็นไร
หอยหัวใหญ่ๆ แม่บ่ผ่าเด้ หอยหัวใหญ่ๆ บ่ผ่าเด้ พี่น้อง หัวหอยหัวใหญ่ๆ พุ้น พุ้นน่ะ มาเด้อ มาเด้อ ข้าวปุ้นลงไปบาดนี้ ผักบุ้งก็มีในสวน กินบ่ผักบุ้ง มา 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 มากินนำกันเด้อพี่น้อง เล่มครกกัน ก็เสียบครับ ก็เสียบบ่พี่น้อง นี่ที่ปม สาวน้อยสิแบ่งไว้ให้บ่าวเป็กนำ เราบ่อยู่จังถ้าเราขุดพร้อม สิแบ่งให้เราให้พี่น้องสาวน้อยสิเอาไปสู่ แม่ป้ากับย่ากินที่เฮียนข้าง หน้าข้างกันนี่เด้อจ้ะ สาวน้อยตำแล้วสิย่างไป หาหมู่กินพี่น้อง ป้าเราบอกว่าตำบักหุ่งสู่กินแน่ว่าซั่น สาวน้อยก็เลยสิเอาไป สิแบ่งไว้ให้ลูกชายซ้อนก็มานำแหน่หำแม่สิมือตากบ่มีมือเด้อ ห้าไหมอูดกินอยู่บ่ เอาซ้อนมานำแหน่ โอ้ยคือฮ้อนแท้บัดนี้ บรรยากาศ ดี น้อยน้อยใหญ่ๆพี่น้อง เอาเร็วเด้อหมดเด้อ โอ้ยอ้วนแม่แม่อยู่ไสคือบ่เห็นเรา อยู่ไสวะแม่ ตำบักหุ่ง ปลาแดกตัวนี้อยากส่งเข้มเลย
เจ็กตัวกูจิปม
30 ตัวใส่กีละเฮ็ดยุบหนึ่ง
อีเหมียวเลย อีเหมียวเลยซาตัวพ่อตะขวบกูเปิดแก๊สบ่เป็น
นี่เรา แบ่งให้พี่เล็กๆเอาเงาหนึ่งโอ้ย ท่านพ่อเขาเจอขายอ่ะ
ตัวละ2 บาทเอา
เหลือสองละสามเหลือ
แม่งละบ่
น้อยแบ่งให้บักนิ้วแล้วนี่มันนิ้ว ไม่กินมาหอยก็เคลียร์ถึง
เงียบบ่ได้
หอยอยู่เด้
นะใส่เครื่องเลยเด้อ ใส่เครื่องเบิดเลยเด้อ
เข้มอยู่ เอิ้นแล้วก็บอกอย่างนี้ตัว ฮะ หอยคือหยังนี่หอยยำเบิ่ง
นัวรสเถอะวะ
นัวปลาแดกตัวนี้นัวค่ะอีหลีเจ้าใหม่นี่บ่ให้เราเอาซิลิคอนแล้วเพิ่นเอาอีหยังบุนี่ แบบมันเข้มแบบ เทียมันสิบ่อน
โปมมันไข่ออกเบิดเลย
ไข่มีอยู่ ใส่ลงไปน้ำน้ำอยู่เวลาใส่ที
ว่างามมันจะไข่ออกแล้วมันก็สิตายเนาะ บ่คือวัง
ที่พวมกับนัว
คนมันเอง
<laughs>
ตั้งคนมันเองมันจังไข่ดี อยากให้เหี่ยวแก่
นี่เด็ก ปลาแดกอีหยังวะ ปลาแดกมันบ่ดีปานใดเด้อบ่ตวงตัวนั่น
มันไม่อย่าง
นี่เลยเป็กสิซื้อพอรัดว่าแนะนำว่าซั่น แนะนำอันนี้มันแซ่บอยู่เด้เป็กบ่แซ่บมารุ่นจังบ่เอาแทนที่จะเอาซิลิคอนมาให้ข่อยเพื่อ ถ้าเอาตอนนี้ไม่ขอร้อง ก็ได้ใส่นี่แหละเข้มก็เข้มตัว
มีว่าเสือทุกคนเลย
ห้องเอิ้นแล้วน่าจะเสียงดี มันก็จะ เปิดเขาบ่ได้ยิน
มันแบบแค่
เออห้องเอิ้นลมก็พัดไปทางพุ่นแล้วบ่ได้ยิน เข้มเข้ม เลยจะเพิ่ง
ว่าอีแมวซื้อในบักเขือเทศมากาอะไรก็บ่ซื้อ คือกายนี่บ่ได้บ้านมันไปหยังคือหลายเลยหน่อย มันของประเทศไทย
เห็นบ่ข่อยดกว่าซั่น ดกว่าซั่นบักเขือเทศข่อยบักเขือเลน
เนี่ย
ปีกายนั่น
ก็จะว่าพี่กายนี่
ตากออกดกว่าซั่น
ขนาดกูบ่ได้ปลูกเด้ เอากินเขาก็ตำบักหุ่งเขาก็วีดไปมันบ่
เห็นบ่ น้องเจ้าก็เคี้ยวๆเนาะ
ปีนี้ขนาดบ้านก็บ่เกิด กูตากไม่แห้งไว้
นี่ก็หัวแต่มาวานอยู่อั่นเป็นช่วงเขามีต้นเดียวมันเป็นต้น
กูตากไม่มันไว้กวนซ่อนหลายมันขายบ่ออก
ฮะ ไป ไป ปีกายนี่งานบวชนัดน่ะ จนแล้วงานไป เกียเล่นเกียเขี้ย
ไปขายจนมาบ่ออก
บ่ได้ไปขายไปให้เขาเจ้าตำช่วยงาน
มันหลายหลายนะน้ำมัน
แต่ว่ามันก็หัวตะใหม่ๆนึงนะหัวตะเริ่มปลูกมันสิทันได้ปลูกหยังฝนหัวตะขาด เวลามันสิห้อมงามผักข่อยกาก็ห้อมขึ้นเพื่อเนาะน้อยๆขึ้นมา
ก็บ่มี
ผักอิหยังบ่ได้ว่านไปซื้อแน่ก็ได้ผักกาดหินผัก กาดขาว
อ๋อ
แต่ขึ้นใจนี่กล้าบ่เกิดง่ายว่ะ
มันบ่เกิดง่ายๆเด้
อันอื่นกล้ารุ่นเกิดหมดล่ะ
ลืม จนลืมข้าวพุ่นเด้
สินั่นขึ้นได้สิขวดเอาไปเอาเอิ้นไปถม
อ้าวเกิดอี
ขึ้นสายนะแต่ว่าอัน ผักชีกินจะกล้าขึ้นง่ายอยู่
จังมาไปแปลก
บอกขึ้นสายบอก
รักอัน สลัด
รัดก็หอม ที่จะหมองกาเลยบนสวนหน่อยๆที่เสียไปจุ่มไว้ใส่
แต่ว่ากูว่าจังจะไปแปะแม่มันเสีย
แย่กันไว้กัน ยังไปจากปลูก
อันนี้มันกลัวแล้วเลย
ที่ซุกไว้ค่ะแท้ พอครัวตั้งโดนแล้วต้มให้น้ำมันบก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 แล้วจัง ขัวมันแห้ง
เพราะว่า ต้ม คนคือคนต้มปลาเลยว่าต้มที่โป่ง มันแซ่บเลย ต้มคน
นะ
ห่างแล้วก็ห่วย
ห่างเหรอ
ไม่ก็บอกเลยไม่จะร่อนไหม เห็นบ่
ว่า มันจะซับหูรัดหนู ให้บ่ทันมันเดือสิเพื่อที่จับเขาก็สิจับหูอยู่นะ <laughs> บ่ได้ดอก คนก็ยากอยู่ อ่ะบังเอาแล้ว ลบเอานะหันหลังใส่เอานะ ออกแม่หัดจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้เจ้าก็ได้
เข้มมันเหรอ มึงว่าให้เข้มเข้ม
เอา นี่เราก็หุ่งกันนัว แต่นัวๆเอา
จะแนวนัว
ปลาแดกเข้มห่างขาด เจ้านี่บ่ไหว
ๆบักเป็กเนี่ย
มานั่งเบียดทั้งหลังที มาลีอยู่
มาเลย
ห้อยยาบุญก็จะได้แบ่งมาส่ง เป็นละขั้นเกียร์ใส่เกียร์เกียร์ ก่อน
ตัวบนนี่
ลูกสาว
นอนมัน โดดลงมา แล้วน่ะ มาแล้วว่ากูนอนอยู่ ก็มา
ไปแล้วเบิ่งนะ ว่าปีกก็บ่ออก
ลงอยู่บ่ลิ้นลุมนี่
เข้าเรือนมันก็
อันนี้ก็บ่ลงของยาบุญที่ทางลงค่ะ ยาบุญลงหลายค่ะมื้อเช้าได้ปั่นยากองอีก
น่าหน่อย
ยากองไปออมหลายเติบอยู่
น่าหน่อยกันบ่
ของคนละตัว
ว่าขนาด
ซ้ำ ของนี่ ปลาดุก ที่แต่ปลาดุกล้วนๆนี่แม่ละสิ
เอากินข้าว
หวาดหวานตากแดดไว้แต่ให้ น้อง พวกปลาปองมันนั่นน่ะ หลายค่ะว่าแม่นเราสิได้หลายโลอยู่
มาทา แหลนว่าทาหน่อย
บ่แซ่บคือสีที่พอนสีที่พอนแซ่บ
ไม่มาช่วงเนี่ยเดี๋ยวมาช่วงเนี่ย
เนาะ
น้องเขาลงหาก็กลุ่ม
น้องคือเป็นมันหวานเนี่ย
ก็ใส่
ช่วงอยู่เฮ็ดให้อยู่ช่วงอยู่ช่วงอยู่
มันหยังใส่
เขาไม่ได้ใส่หยังกัน
เข้มบ่
เอาแต่ข้าวคั่วมาตี
ใส่แตะกระทะแม่ตัวเขาไม่ได้ปรุงเพิ่มเลย
ที่ใส่แต่ บ่คือกันปลา
นี่มันยศสิให้ ดินให้สร้างจัด
ที่ตักเอาอยู่ นี่เป็นแนวถาม
อะไรไหม
ลายมากเลย ว่าอีหยังไงว่า
มันหวานบ่ มื้อนั้นแซ่บได้ดูมื้อก็กินเบิดผู้เดียว
อืม นี่ปลาแดก
ว่าว่าผม
ว่าเออปรุงมันที่ปรุงกับหวาน
หลัง
มันสิหวานเด้
ที่ไหนเนี่ย
รักรู้
กุ้ง เข้มข้น แซ่บเป็นอย่างจำ
หวาน
แซ่บบ่
ก็หวานหวานไม่หวาน
มันบ่เลิกปานใดแต่จนขัวแยกแน่ขัวแห้ง
อืม
ว่า
มันสุกเร็วที่ปนมันสุกหยัง
ๆอ่า หาบ่ออกมัน กุดยากหาบ่ออกทุกอย่าง
บ่มีหอดขี่ฟอมก็บ่ออก
กินแล้วขี้คอ
บ่กระดักหรอก
สมเฮ็ดยากเลย เราสิได้ต้องหู้เลิกอะไรก็บ่เอาคนว่าคนก่อน